กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ลุงภูด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ลองไปฟังกันดูนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับลุงภูก็จะมีเรื่องราวมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ว่าเดือนหน้าธันวาคมนะครับ ในวันที่ 7 ธันวา จะมีงานที่หน้าบ้านลุงพลป้าแต๋นนะครับ โดยมีคุณจินตหรา พูนลาภมารำถวายพระยศสุวรรณนาคา เจ้าแม่ตะเคียนโสระพีโสระดานะครับ และองค์พระพรหมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ พระองค์นะครับ ที่อยู่หน้าบ้านลุงพล โดยพี่จินตหรานะครับจะมารำประมาณ 10 นาที และจะมีนางรำอีกหนึ่งคนนะครับ มาร่วมรำถวายด้วย และในงานนะครับจะมีการจับฉลากแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย มีโรงทานนะครับ โดยในงานเนี่ยจะมีพี่น้ำฟ้า พี่อุ๊บวิริยะนะครับ ครูชาไทย และอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ น้องนัทชิวและน้องไอซ์สารวัตรก็อาจจะมาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าได้มาร่วมงานนะครับ ก็จะต้องมีมินิคอนเสิร์ตของทางคุณจินตหรานะครับ ไอซ์สารวัตรลุงพลป้าแต๋นนะครับ น้องนัทชิวบูมวรชัยด้วยแน่นอนนะครับ แต่ลุงพลก็ย้ำนะครับว่า ถ้าน้องไอซ์สารวัตรและนัทชิวไม่ติดงานจริง ๆนะครับ ก็คงจะได้มาร่วมงานนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงภูก็มาเล่าประมาณนี้ก่อนนะครับ และสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ก่อนจบคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามช่อง Phukabert Channel นะครับ
หมายเลข 1ไข่มุก
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เด็กหญิงปรียาวัน
ครับ